สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ป๋องนะคะพี่ป๋องแนะนำตัวให้กับพี่ๆน้องๆเราหน่อยค่ะ
ครับผม ครับผมป๋องนะครับพิทยาแก้วจันแก้วนะครับก็รักในการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ที่สะดุดตาและอยากมาสัมภาษณ์พี่ป๋องอะค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นพาหนะที่พี่ป๋องมาค่ะ
มอไซค์
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะชิลแคมป์ค่ะ
ราชบุรี แคมป์ครับ
ค่ะ พี่ป๋องมาจากที่ไหนยังไงคะ
ผมมาจากสุราษฎร์ธานีครับคนอื่นเขาพารถตู้ทั้งหมดผมพามอไซค์มา มาได้ครับไม่จำเป็นต้องเหมือนครับมาได้
กี่กิโลคะพี่
ก็ เกือบจะ100 โลเกือบ700 กิโล
700 กิโลนะคะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วเวลาพี่ท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ พี่ใช้พาหนะยังไงคะ
ก็ผมเอาง่ายๆสบายๆนะครับแล้วแต่สถานการณ์ นะครับเหมือนวันนี้ผมอยากจะขึ้นเขากระโจมผมก็พาเวฟมาถึงไกลแต่
ค่ะ
มันไปได้หลายที่
วัสดุอุปกรณ์ที่พี่ใช้อะค่ะ
ไปได้
ดูเรียบง่ายนะคะ
อ๋อครับ
พี่มี concept ยังไงคะในการ
ผมเน้นของที่มีอยู่ครับ
ค่ะ
เน้นของที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
คือของที่ใช้เหมือนกล่องจริงๆบางคนก็ไปซื้อกล่องท้ายรถในราคาแพงแต่ผมเอากล่องใส่ผ้ามา
ค่ะ
DIY ใส่ได้ครับ
แล้วพี่ป๋องได้อะไรจากการมาเที่ยวบ้างคะ
โอ้มากมายครับได้ทั้งมิตรภาพ
ค่ะ
ได้ความสุขในการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับไอเนี้ยสำคัญที่สุดความสุข
มิตรภาพของเราเนี่ยเราไม่แบ่งชนชั้นเลยนะพี่
ไม่แบ่ง
รถทุกคันนะคะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของรถ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของแบบทุกคนมีใจรักการท่องเที่ยวก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้
ครับ ใช่ใช่ ใช่ถ้าคุณจะเที่ยวไม่ต้องรอมีเงินเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เราเที่ยวเฉพาะที่ว่าเรามี ใช่ไหม
เที่ยวที่เรามีเที่ยวที่เราไหวเที่ยวที่เรามีเวลาถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วก็ สิ่งแรกที่กันในการเที่ยวคือกำลัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่า อย่ารอให้จนไม่มีกำลังที่จะเที่ยว
ค่ะ
เที่ยวเสียก่อนตอนมีแรงอยู่
ตอนมีแรง
ประมาณนั้นครับครับผม
อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูตัวอย่างของพี่ป๋องแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ